อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังเพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะหรือว่าชื่อย่อๆก็คือ MMA นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมอุสมานอุ่นแอบนะฮะทำหน้าที่นะครับบรรยายนะครับให้พวกเรานั้นได้รับทราบนะครับว่าวันนี้เราจะมีงานที่ไหนกันบ้างนะครับงานแรกวันนี้นะครับของสัปดาห์นี้เลยนะฮะก็เป็นงานวันพุธนะฮะคืองานวันพรุ่งนี้นะฮะวันพุธที่1ธันวาคมนะฮะที่มัสยิดดารุลมุรัตรบีนนะครับหรือว่ามัสยิดลำหินนั่นเองนะครับซึ่งนะครับพรุ่งนี้นะจะมีท่านศักดิ์ชัยบุญมานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะจะเป็นประธานในพิธีนะฮะแล้วก็จะมีอิหม่ามซัมซุดดีนนะฮะอิหม่ามประสบนะครับผู้สำลีนะเป็นประธานหน่วยการนะครับฮัจยีอุสมานสุนทรหมัดหวังหรือว่าบิลันนะฮะเป็นประธานจัดงานนะครับแล้วก็มีอาจารย์มาลิกหวังหมัดนะฮะเป็นคอเตบนะฮะแล้วก็ มีนะครับ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะฮะอยู่อีก4ท่านนะก็คือฮัจยีมนตรีหนูมาฮัจยียูซุฟวงพาณิชย์นะครับฮัจยี ฮัสบุลลอฮ์มะฮัมมัดนะฮะรวมถึงดร.อนันต์บุญมาด้วยนะครับพรุ่งนี้เราก็จะพบท่านเหล่านี้นะครับได้มาร่วมงานกันที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะฮะที่มัสยิดลำหินแห่งนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะก็เป็นคลองลำหินนะฮะซึ่งเมื่อตรงไปนะฮะก็จะไป เข้าที่คลองนะฮะแยกเป็นสามแยกขวามือไปคลอง11นะฮะ แล้วก็ซ้ายมือก็ไปคลอง9นะก็คือที่ คลอง9หรือว่า มัสยิดหรือว่าสถานที่ที่เราไปประชุมกันเรามีจัดงานเมาลิดนะฮะก็จัดที่คลอง9นะมัสยิดคลอง9นะครับก็ถึงบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะค่อนข้างจะดีมากนะฮะเมื่อปีที่แล้วผมก็มานะครับมาร่วมงานที่นี่ด้วยนะครับก็ถือว่าผู้ที่ให้ความสนใจมากมายนะครับร้านค้าก็ เตรียมตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องเสียงนะฮะที่ท่านเห็นอยู่ก็พร้อมนะฮะที่จะต้อนรับนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะฮะที่จะมาร่วมงานกันในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับผมจะให้บรรยากาศว่าการเตรียมงานของมัสยิดลำหินนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ไกลๆหลังเต็นท์นั่นก็เป็นที่จอดรถนะฮะเหมือนเดิมนะฮะทุกปีเราจะจอดรถที่กลางลาน สนามหญ้า นะครับซึ่งเป็นสถานที่ปลูกหญ้านะฮะก็เราจะใช้เป็นที่จอดรถของทุกๆปีนะฮะก็เต็มฮะทุกปีที่จอดรถเต็มนะฮะต้องจอดไปถึงด้านหน้านะครับด้านหน้าจอดข้างถนนนะครับก็อยากฝากเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ รับชมรับฟังเพจอยู่นะครับพรุ่งนี้นะครับเรามีนัดกันที่มัสยิดลำหินแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับหน้าทางเข้านะครับว่าเมื่อท่านมาถึงแล้วท่านจะต้องนะครับจอดรถตรงไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ครับทุกปีนะครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่จะวางร้าน ค้าทั่วไปนะครับส่วนด้านในนะครับหลัง ข้างๆเวทีนี่ก็เป็นที่รับประทานน้ำชานะครับ ส่วนที่ผมกำลังอธิบายนะฮะหรือว่าแจ้ง ท่านผู้มีเกียรตินะฮะตรงนี้ก็เป็นหน้ามัสยิดนะฮะซึ่ง ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะฮะเมื่อท่านแวะมาละหมาดนะครับไม่จะเป็นละหมาดวักตูไหนก็ตามนะครับตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็จะมีลานจอดรถด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ นี่นะครับ ระบบไฟระบบแสงเสียงนะก็คือของคุณซุปโซมิเลาะนะฮะซึ่งเป็น เครื่องเสียงที่มีคุณภาพนะฮะแสงมีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ คนในย่านนี้นะฮะย่านหนองจอกมินบุรีนะฮะก็ จะใช้ของ ท่านยูซุปโซมิเลาะอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับนี่ผมพามา ด้านหน้าทางเข้านะครับซึ่งทุกปีนะฮะทางด้าน ขวามือนะครับของท่านผู้ชมก็จะเป็นร้านค้านะครับยาวไปเลยนะครับจนถึงริมคลองเลยนะครับ ส่วนด้านหลังร้านค้าที่ผมแจ้งให้ทราบก็จะเป็น ลานจอดรถนะฮะทุกปีจะจอดรถตรงนี้นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนะฮะทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้าเสื้อผ้านะครับของฝากต่างๆนานานะครับปีที่แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับซุ้มหน้างานก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดป้ายอะไรให้ท่านผู้ที่จะมาร่วมงานนั้นได้ รับความสะดวกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับถนนข้างหน้านี่ก็คือถนนเส้นลำหินนะครับ เนี่ยครับ ข้างในก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะที่สามารถที่จะไปมัสยิดลำเจดีได้นะฮะจะออกไปมัสยิดสนามกลางลำได้นะฮะ ก็นี่ครับ ครับช่วงนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับว่านี่คือป้ายนะครับของ มัสยิดนะฮะที่เมื่อเรามาถึงแล้วและเราจะต้องเจอป้ายนะครับมัสยิดดารุนมูรัตรบีนนะครับลำหินรวมถึงโรงเรียน อันนากอบุลอิสลามียะห์นะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ก็คือป้ายงานนะครับซึ่ง ได้เตรียมพร้อมไว้หลายวันแล้วนะครับก็คือขอเรียนเชิญผู้มีเกียรตินะฮะร่วมดื่มน้ำชาการกุศลในงานนะครับราตรีมหากุศลนะครับฮิจเราะห์ศักราช 1443 นะฮะ วันพุธนะก็คือพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่เวลานะครับบ่าย 3 โมงฮะจนถึง 5 ทุ่มนะฮะหรือว่า 23 นาฬิกาฮะก็เนี่ยฮะดูนะครับมี บุคคลสำคัญนะฮะที่มาร่วมงานมากมายนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ถนนเส้นลำหินนะฮะที่ได้เห็นอยู่ก็คือวิ่งไปแยกลำหินนะฮะ ซึ่งก็ซ้ายมือก็ไปหนองจอกนะฮะตรงไปก็จะไปเข้าถนนคู่ขวานะฮะคู่ขวา แล้วก็ซ้ายมือก็เป็นถนนคู่ขวามือก็เป็นถนนคู่ซ้ายนะขวามือไปหนองจอก ตรงไปก็ไปคู่ขวานะฮะนี่ฮะก็พรุ่งนี้เราก็ต้องมาเส้นนี้กันนะฮะก็ ทาง หน่วยรักษาความปลอดภัยก็แจ้งมาแล้วว่าสถานที่จอดรถไม่มีปัญหานะครับเราจะ มีเจ้าหน้าที่นะครับช่วยนะครับอำนวยความสะดวกให้กับท่านเป็นอย่างดีนะครับก็หวังว่านะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคงจะมาร่วมงานกันมากมายนะครับนี่ฮะนี่ให้ดูนะครับบรรยากาศที่ทางคณะกรรมการนั้นได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าก็จะมีเต็นท์ร้านค้ามาลง กันมากมายนั่นเองนะครับนี่ที่ผมแจ้งให้ทราบเมื่อกี้นะฮะว่าเป็นทางลงของ ลานจอดรถนะฮะซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับทางเจ้าหน้าที่ตีเส้นไว้ให้หมดแล้วนะฮะวิธีการจอดอย่างไรนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาโบกมาให้บริการเป็นอย่างดีนะครับ ลานนี้นะครับปีที่แล้วอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับว่าเต็มลานนะฮะต้องจอดด้านหน้าถนนนี่นะครับยาวเลยนะครับซ้ายขวารวมถึงจอดถนนที่ทางเข้าแรมเจดีด้วยนะครับก็ ท่านนะฮะที่จะมาร่วมงานนะฮะก็ ขอความกรุณานะครับให้มาเร็วๆนิดนึงถ้ามาช้านะครับที่จอดรถท่านอาจจะไม่พอนะครับก็ คิดว่าทางเจ้าหน้าที่คงได้เตรียมที่สำรองไว้ให้แล้วนะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศของงานที่จะเริ่มนะฮะพรุ่งนี้หวังว่าอินชาอัลลอฮ์นะคนคงจะเยอะแล้วก็เต็มนะครับเพราะว่าที่นี่มัสยิดแห่งนี้เป็นมัสยิดแรกนะใน เขตนี้เนี่ยที่ได้มีการจัดงานขึ้นนะครับก็ หวังว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็คงจะมาร่วมงานกันนะฮะแล้วก็มาให้กำลังใจคณะกรรมการนะครับรวมถึงมาฟังนะครับการบรรยายศาสนธรรมนะครับดีๆนะครับจาก ท่านอาจารย์อาลีกองเปงนะฮะและท่านอาจารย์อาลีเสือสมิงด้วยนะฮะจะมา เสวนาธรรมกันในเรื่องจุดยืนของมุสลิมไทยในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกานะครับหลังจากเปิดงานเสร็จแล้วนะฮะก็จะมีการบรรยายศาสนธรรมนะครับรวมถึง จะมีการแสดงนะซีดนะฮะของ เยาวชนนะครับของมัสยิดแห่งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับให้อยู่บรรยากาศกันไปนะครับว่า วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมา ประชาสัมพันธ์ให้กับมัสยิดแห่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นี้นะครับผมจะไปต่อที่ มัสยิดคลอง14นะของคุณฮะดีสนะฮะเดี๋ยวเราจะเจอกันที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ ฝากนะครับงานวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ว่าที่มัสยิดลำหินนี้นะครับ ได้มีการจัดนะฮะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกานะฮะก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านคงจะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะมาช่วยงานมัสยิดนะฮะเพื่อให้งานมัสยิดหรือว่ากิจกรรมของมัสยิดนั้นได้นะครับ มีเงินมีค่าใช้จ่าย ในการใช้จ่ายในด้านของครูนะครับ สอนศาสนารวมถึงนะครับ บูรณะปรับปรุงมัสยิดนะให้อยู่ในสภาพที่ ดีในสภาพที่ สามารถที่จะใช้ในการละหมาดนะครับ ในการที่จะ เข้าหาพระเจ้าหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเรานะครับ ก็ กับผมนะครับอุสมานอุ่นแอบนะครับทำหน้าที่นะครับในการบรรยายในการประชาสัมพันธ์นะครับของเพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับ ในรายการนานาสาระนะครับ ก็ขอฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ มีจิตศรัทธาและมีจิตที่จะร่วมบริจาคร่วมงานกันนะครับ ก็ฝากอีกครั้งนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับเราเจอกันที่งานราตรีมหากุศลนะครับฮิจเราะห์ศักราช 1443 นะครับ ก็พรุ่งนี้หวังว่าเราคงจะได้พบกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ